ดูในเรื่องของผ้าไหมกันหน่อยนะฮะในพื้นที่จังหวัดลำพูนครับเขามีการจัดงานเส้นทางสายไหมอัตลักษณ์ผ้าไทยล้านนา และการประกวดเส้นไหมผ้าไหมตานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมประจำปี 2566 ครับ นี่ฮะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามที่สถาบันผ้าทอมือหิริพุนชัย นายสันติธรยิ้มละไมผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับนายประกอบ เผ่าพงศ์อธิบดีกรมหม่อนไหม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้ประกอบการผ้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับต้อนรับนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านเองครับเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานเส้นทางสายไหมอัตลักษณ์ผ้าไทยล้านนานะครับซึ่งต้องบอกว่ามีการประกวดเส้นไหม และก็ผ้าไหมตานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมประจำปี 2566 ครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 มิถุนายนครับ เพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงอนุรักษ์และก็ส่งเสริมผ้าไหมผ้าไทยและศิลปะวัฒนธรรมและเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่ภาคเหนือด้วยครับ
ซึ่งภายในงานค่ะคุณผู้ชมมีกิจกรรมเสวนาทางวิชาการด้านผ้าไหมและผ้าพื้นถิ่นภาคเหนือ นิทรรศการการประกวดผ้าพื้นถิ่น 17 จังหวัดภาคเหนือ การเดินแบบอัตลักษณ์ผ้าไทยล้านนา กิจกรรมเวิร์กช็อปรวมทั้งการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและวิสาหกิจชุมชนสำหรับการจัดประกวดเส้นไหมผ้าไหมตรานกยูงพระราชทาน และผลิตภัณฑ์หม่อนไหมระดับประเทศ การแข่งขันสาวไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้าน ทั้งเส้นไหมน้อย เส้นไหมหลืบ ทั้งในระดับนักเรียนประถม มัธยมและบุคคลทั่วไป ซึ่งผู้ชนะเลิศจากทุกประเภทค่ะจะได้เข้ารับพระราชทานโล่รางวัล จากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในงานตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทยครั้งที่ 18 ซึ่งงานนี้นะคะเขาจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 สิงหาคม 2566 ค่ะ ไปจัดกันที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
ครับ